Toyota Camry สองจุดห้าจี ปี สองพันสิบสอง สีทอง รถบ้านแท้มือเดียว ดูแลดีเหมือนใหม่ ดีไซน์หรูหรา เบาะหนังนั่งสบาย ทุกการขับขี่สะดวก ระบบครบ ทั้งเครื่องเสียง แอร์เย็นฉ่ำ เหมาะกับผู้บริหารหรือครอบครัวที่ชอบความสบาย ขับดีประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ สองจุดห้าจี พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน ไม่มีประวัติชนหนัก อยากได้รถหรูระดับผู้บริหาร แต่ราคาสบายกระเป๋า Toyota Camry สองจุดห้าจี สีทองคันนี้รอคุณอยู่ ติดต่อมาเลยวันนี้ดูรถได้ที่สายใต้มา คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สามเก้าห้า สี่สี่หกสาม รถบ้านแท้สวยมาก